สวัสดีครับ ผมมูฮัสซาครับ วันนี้มูฮัสซา หวังเวิร์ดอะไรล่ะวันนี้ โอ้โอ้หายใจหายใจหายใจ โอ้โอ้โอ้งอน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 อะไรแม่แล้ว แม่จะไปทำการแล้วแหละแม่จะไปทำการเลย เมื่อคืนเป็นไงเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม เมื่อคืนมูฮัสซานอนเปิดแอร์ด้วย ใช่ไหม ฮะ งอนงอนงอน งอน มาหาแม่หน่อยเร็ว มาหาแม่หน่อยเร็ว มาให้แม่หอมหน่อยเร็ว มาให้แม่จุ๊บทีเร็ว มาเร็ว นอนต่อแล้วนอนต่อแล้ว มาเร็วมาแม่ขอกอดหน่อยแม่จ๋าขอกอดหน่อย เร็ว ไม่สนแม่เลยนะ ทีเงี้ยไม่สนแม่เลยนะทีจะกินนี่โอ้โห มาเร็วมาเร็ว เร็วไม่ดื้อเร็วน้องไม่ดื้อเร็วลูกบ่าวแม่ไม่ดื้อเร็ว ไม่แม่ไปทำการเลยนี่ เร็วเร็วเดี๋ยวป้าเปิ้ลมาแล้วป้าเปิ้ลมาถูกดุและ เหนื่อยเหรอ น้องเหนื่อยเหรอ อ๋อไม่ชนไม่ชนรับอย่างเดียว ไม่สนใจแม่เลยนะ ไม่สนใจแม่จ๋าเลยนะ มาเร็วมาเร็วมาห้อมหน่อยเร็ว เร็ว มาจุบทีดีมาจุบทีดีเร็วมาเร็ว เร็ว เร็ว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  เร็ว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  แม่อยากแกล้งผมดีแม่อยากแกล้งผมดี แต่รับยีรับยีรับยีรับแล้วยีรับแล้ว ยีรับแล้ว นะ แม่ไปได้แม่ไปทำการแล้ว นอนละนอนนอน <laughs> ตกใจตกใจ <laughs> ตกใจ อุ้ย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 เสียงอะไรวะอุ้ยอุ้ย เสียงอะไรวะ เหนื่อยไหม เร็วแม่มาเอาอาหารให้นี่มาเร็วมา เออแม่ไม่สนใจก็ได้เออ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  ยัง <laughs> ลุกเร็ว เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำ รับรับ อืม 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 <laughs> ไปเร็วนั่น ไปเร็วอันนั้น นายปะเปิ้ลมาเลยเลยเดียว ครับแค่นี้ก่อนนะครับถ้ายังไงก็ฝากช่องรฐา Channel ไว้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่ติดตามนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ